สวัสดีครับ วันนี้พวกเรามีนวัตกรรมทางการศึกษามานำเสนอกัน ชื่อว่า Happy Little School ครับ เป็น Tabletop RPG ใช่แล้วเหมือนกับในซีรีส์ไซไฟสยองขวัญ Stranger Things ที่ตัวละครมานั่งสวมบทบาทเล่นเกม เป็นการทอยลูกเต๋าและดูสนุกสุดๆ เกมนี้เราจะรับบทเป็นนักเรียนประถมกลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดจากเหตุการณ์จลาจลที่เกิดขึ้นในเมือง เราต้องออกสำรวจสถานที่ต่างๆ เพื่อหาเบาะแส และหยุดเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนจะสายเกินไป ใน box set ของเราก็จะมีลูกเต๋าและโมเดลแทนผู้เล่นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแผนที่ที่เราเอาไว้ใช้ผจญภัย ส่วนอันนี้คือ Character Sheet เอาไว้สร้างตัวละครครับ เกมนี้นักเรียนของเราเนี่ยอยากจะชื่ออะไร มีความสามารถอะไร เพศอะไร สามารถเป็นได้ดังใจนึกเลย และที่ขาดไม่ได้เลยคือ guidebook หรือคู่มือการเล่นครับ เกมนี้ครูและผู้ปกครองที่เป็นผู้ดำเนินเกมจะต้องอ่านคู่มือให้เข้าใจก่อนเริ่มเล่นเกมนะครับ เมื่ออ่านคู่มือจบแล้ว ครูจะเริ่มให้นักเรียนสร้างตัวละครว่า อยากเป็นใคร ชื่ออะไร เพศอะไร และอยู่ชมรมอะไรครับ อันนี้เป็นกิมมิคนะครับ ค่า Head Hand Heart บ่งบอกถึงความสามารถของตัวละครที่เราจะสวมบทบาท โดยให้เลือกใส่ค่า 3 2 และ 1 ตรงช่องไหนก็ได้ ค่า Head คือมีไหวพริบดี ฉลาด ค่า Hand คือความแข็งแรง และค่า Heart คือการโน้มน้าวคนการเข้าสังคมนั่นเอง ยิ่งมีเลขมากก็จะยิ่งทำตรงนั้นเก่งครับ เมื่อเข้าสู่โหมดการเล่นเกม นักเรียนทุกคนจะต้องจินตนาการว่าตนเองเป็นตัวละครในเรื่อง และต้องตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไป โดยมีครูเป็นผู้เล่าเหตุการณ์ต่างๆ ให้ฟัง ถ้าทุกๆคนยังสงสัยอยู่ ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นขอให้ทุกคนหลับตาครับ ขณะนี้พวกคุณทุกคนกำลังเป็นคนขับรถแท็กซี่ ขณะที่ส่งผู้โดยสารคนสุดท้ายลงแล้ว คุณกลับหลงทาง และพบว่าตนเองอยู่ในป่าทึบ มีเพียงแสงไฟหน้ารถที่ทำให้มองเห็นอะไรบ้างในคืนอันมืดมิด ขณะนั้นเองก็มีผู้หญิงวิ่งมาตัดหน้ารถคุณ และโบกมือขอความช่วยเหลือ คุณอยากจะช่วยเหลือเธอ หรือจะขับต่อไป การตัดสินใจนั้นเป็นของคุณครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้สมมุติขณะเล่นเกม ครูถามนักเรียนว่าจะข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือไม่ข้าม ถ้าข้ามก็รอดตัวไปครับ แต่ถ้าไม่ข้ามเนี่ยต้องมาเสี่ยงดวงกัน เรามีลูกเต๋า D6 2 ลูกเป็นตัวตัดสินครับ นักเรียนต้องทอยให้ได้ค่ามากกว่า 9 เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำสิ่งนั้นผ่าน อันนี้1บวก1เป็น 2 นะครับ ต่ำสุดๆเลย ไม่ผ่านอย่างแรง อาจจะมีรถขับมาชนนะครับ ตอนข้ามถนนพอดี ต้องลบพลังชีวิตออก เพราะโดนรถชนนะครับแต่อันนี้ 12 นะครับสำเร็จสุดๆ ครูก็จะอธิบายว่านักเรียนดวงดีที่ระหว่างข้ามไม่มีรถผ่านนะครับ เย่ทำให้ข้ามสำเร็จ จริงๆ แล้วเกมของเรามีลูกเล่นอีกเยอะเลยนะครับ เช่น ถ้าหากว่านักเรียนมีความคิดล้ำมาก ก็จะได้ค่าความเท่เอาไปบวกลูกเต๋าได้ การนำค่า Head Hand Heart ตอนต้นมาบวกกับค่าของลูกเต๋าทำให้ผ่านได้ง่ายขึ้นครับ Happy Little School เป็นเกมที่ใช้จินตนาการสูง ส่งเสริมให้นักเรียนใช้ความคิดสร้างสรรค์เต็มที่ รวมถึงด่านแต่ละด่านที่ต้องฝ่าฟัน จะมีเกร็ดเกี่ยวกับทักษะชีวิตให้นักเรียนได้เรียนรู้ เช่น ลิฟต์ค้างต้องทำอย่างไร เมื่อคนแปลกหน้ามาทักเราควรทำอย่างไร หากจมน้ำต้องปฏิบัติอย่างไรครับ ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ส่วนครูและผู้ปกครองนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลไป เกมนี้เราดำเนินเกมไม่ยากเลยครับ แค่อ่านคู่มือที่กำหนดให้เข้าใจ ก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับนักเรียนหรือบุตรหลานของท่านได้แล้ว หากสนใจเพิ่มเติมนะครับ สามารถสแกนลิงก์นี้ได้เลย แล้วมาผจญภัยไปด้วยกันนะครับ กับเกม Happy Little School